สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำการ config router 3 ตัวและเครื่อง PC ด้วยโปรแกรม Cisco Packket Tracer นะคะ อันดับแรกนะคะ เราไปที่ router ค่ะ เลือก router 2621XM นะคะ ทำการลาก router ออกมา 3 ตัวค่ะ จากนั้นไปที่สวิตช์นะคะ ใช้สวิตช์ตัวแรก เพื่อเชื่อมต่อกับเราเตอร์แต่ละตัวค่ะ นำสวิตช์ออกมา 3 ตัวค่ะ ส่วนสวิตช์ตัวที่ 4 นะคะ เราจะเลือกเป็นสวิตช์ Generic นะคะ เพื่อเชื่อมต่อเราเตอร์ตัวที่ 4 และตัวที่ 5 จากนั้นมาที่ End Device ค่ะ นำเครื่อง PC นะคะมาไว้ที่สวิตช์นะคะ สวิตช์ละ 2 ตัวค่ะ หลังจากนั้นไปที่ Connection นะคะ จะเลือกสายไฟที่มีชื่อว่า Copper Strand Through ค่ะ ทำการเชื่อมต่อไปยังสวิตช์นะคะ จากนั้นทำการเชื่อมต่อสวิตช์ไปยังเราเตอร์ค่ะ ทำอย่างนี้ทั้ง 3 ตัวเลยนะคะ ต่อมาจะเป็นการกำหนดโมดูลให้กับเราเตอร์แต่ละตัวนะคะ โดยโมดูลที่เราเลือกใช้คือ NM-1 FE-FX ค่ะ อันดับแรกเราจะต้องปิดสวิตช์นะคะ แล้วก็ลากโมดูลเข้าไปใส่ แล้วทีนี้ก็เราก็ทำการเปิดสวิตช์อีกครั้งค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ทำการกำหนดโมดูลทั้ง 3 เราเตอร์นะคะ เสร็จแล้วให้มาที่ Connection นะคะ เลือกสายไฟเบอร์ เลือก Fast Ethernet 1/0 เพื่อเชื่อมต่อเราเตอร์ 8 ไปยังเราเตอร์ 6 นะคะ ต่อไปใช้สาย Copper Crossover นะคะ เลือก Fast Ethernet 0/1 ค่ะ เพื่อเชื่อมต่อเราเตอร์ 6 ไปยังเราเตอร์ 7 จากนั้นเลือกสายไฟเบอร์นะคะ เพื่อเชื่อมต่อเราเตอร์ 7 ไปยังสวิตช์ค่ะ จากนั้นเลือกสาย Copper Strand 2 นะคะ เพื่อเชื่อมสวิตช์ไปยังเราเตอร์ตัวที่ 8 ค่ะ ต่อด้วยการกำหนด IP ให้กับเราเตอร์แต่ละตัวและเครื่อง PC นะคะ เราเตอร์ตัวนี้เราจะกำหนดค่าเท่ากับ 192.168.1.254 ค่ะ ต่อด้วย PC เครื่องนี้นะคะ เราจะกำหนดค่า IP เท่ากับ 192.168.1.21 ค่ะ ตามด้วย PC เครื่องต่อมานะคะ เราก็จะกำหนดเป็น 192.168.1.22 ค่ะ รู้สึกว่า จะใส่ผิดนะคะ ใส่ตรงสวิตช์ขออนุญาตเปลี่ยนมาใส่ตรงเราเตอร์นะคะ เราเตอร์ตัวแรกจะเท่ากับ 192.168.254 เราเตอร์ตัวที่ 2 นะคะ จะกำหนดเป็น 192.168.2.254 ค่ะ ต่อมาเครื่อง PC จะกำหนดเป็น 192.168.2.21 ค่ะ PC เครื่องถัดไปก็จะกำหนดเป็น 192.168.2.22 ค่ะ ส่วนเราเตอร์ตัวที่ 3 นะคะ จะกำหนดเป็น 192.168.3.254 ค่ะ ต่อมาเครื่อง PC นะคะ จะกำหนดเป็น 192.168.2.2 ค่ะ และเครื่อง PC อีกตัวนะคะ ก็จะกำหนดเป็น 192.168.3.21 ค่ะ เสร็จแล้วทำการกำหนด IP ให้เราเตอร์แต่ละขานะคะ ขาที่ 5 จะกำหนดตรงเส้นประเป็น 192.168.5.1 ต่อด้วย 192.168.5.xxx ค่ะ ตามด้วย 192.168.5.2 ค่ะ ต่อมาขาที่ 6 นะคะ จะกำหนดเป็น 192.168.6.1 ค่ะ ต่อด้วย 192.168.6.xxx ค่ะ ต่อด้วยขานี้เราจะกำหนดเป็น 192.168.6.2 ค่ะ ส่วนขาที่ 4 นะคะ เราจะกำหนดเป็น 192.168.4.1 ค่ะ ต่อด้วย 192.168.4.xxx ต่อด้วย 192.168.4.2 ค่ะ เสร็จแล้วเราจะทำการกำหนด IP ให้กับเครื่อง PC แต่ละเครื่องนะคะ ทำการ Copy IP ของเครื่อง PC ค่ะ แล้วไปที่ Desktop ต่อด้วย IP Configuration ค่ะ ทำการวาง IP ของเรานะคะ ตรง IP address Subnet Mask จะกรอกอัตโนมัติค่ะ ส่วน Default Gateway จะเป็น IP ของเราเตอร์แต่ละตัวที่เรากำหนดนะคะ ทำการกำหนดค่า IP ให้กับเครื่อง PC ทั้งหมดนะคะ ทั้งหมด 3 เราเตอร์ เสร็จแล้วเราจะทำการ config router นะคะ โดยเข้าไปที่ CLI นะคะ พิมพ์ no จากนั้นกด enter ค่ะ เพื่อ start และ copy คำสั่งที่เราเขียนไว้แล้วนะคะ จากนั้นทำการ paste และกด enter ค่ะ ต่อด้วยคำสั่ง router RIP นะคะ Copy เสร็จแล้วทำการ paste ค่ะ จากนั้นกด enter Ctrl Z เพื่อทำการบันทึกนะคะ จากนั้นใช้คำสั่ง show run นะคะ เพื่อตรวจสอบหา IP address ถ้าขึ้น IP address แบบนี้แสดงว่าสามารถเชื่อมต่อกันได้นะคะ เลือกคำสั่งที่เราเขียนไว้ให้ตรงกับเราเตอร์ที่เรากำหนด IP ด้วยนะคะ จากนั้นทำเหมือนกันทั้ง 3 ตัวเราเตอร์เลยค่ะ เสร็จแล้วมาถึงขั้นตอนของการ ping นะคะ เพื่อทดสอบค่ะ เลือกไปที่เครื่อง PC นะคะ เข้าไปที่ Desktop แล้วเลือก Command Prompt ค่ะ ใช้คำสั่ง ping นะคะ จากนั้นให้พิมพ์ IP address เครื่องที่เราต้องการ ping ไปหาค่ะ เราจะเลือก ping ไปหาเครื่องข้างล่างนะคะ ว่าจะ ping ได้หรือเปล่า โดยใช้คำสั่ง ping 192.168.1.22 นะคะ ผลที่ได้คือ ping ได้นะคะ จากนั้นเราจะมาทำการทดสอบ ping ไปที่เราเตอร์นะคะ ใช้คำสั่ง ping 192.168.1.254 ค่ะ เสร็จแล้วนะคะจะเห็นว่า ping ได้ค่ะ